สวัสดีครับ ทีมงานกริชโพสต์ชาแนล ทุกคน ขอแสดงความไว้อาลัย กับ น้องๆแล้วก็คุณครู ที่เสียชีวิต แล้วก็น้องๆและคุณครูที่บาดเจ็บ รวมทั้ง ญาติพี่น้อง ของผู้ที่สูญเสียทุกท่าน ขอให้น้องๆไปเป็นเทวดาตัวน้อยๆบนสวรรค์ ไปเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆบนสวรรค์ แล้วก็ขอให้คุณครู ไปเป็นนางฟ้าเพื่อที่จะดูแลเทวดาตัวน้อยนางฟ้าตัวน้อยด้วย นะครับ กรณีเหตุสลดใจนะครับรถบัส ไฟไหม้ทำให้เกิดความสูญเสียจำนวนมากหลายคนก็บาดเจ็บ มันทำให้เราเห็นว่าทุกภาคส่วน ร่วมมือกันช่วยกันทำงาน คนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว นายกอิง สั่งการให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ลงไป ทั้งที่เกิดเหตุแล้วก็ไป ที่โรงพยาบาล นายกก็มาที่โรงพยาบาลด้วยตัวเอง เราเห็นภาพนายก ไปนั่งคุกเข่ากอด กับคุณแม่ เห็นนายกไปกอดกับคุณครูไปให้กำลังใจคุณครู ก็ทุกคนต้องการกำลังใจนะครับผม และระดับนายกมาเอง ก็ทำให้ เขาก็ได้กำลังใจเพิ่มขึ้นมากขึ้น รัฐมนตรีทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดี ทั้งที่จังหวัดอุทัยธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ลงมาบัญชาการศูนย์ ด้วยตัวเองคอยอำนวยความสะดวกให้กับญาติพี่น้องของน้องๆแล้วก็ ให้ทางหมอมา เจาะเลือดเพื่อไปตรวจ DNA ให้ตรงกับ น้องๆที่ เสียชีวิตว่าใครเป็นใครเพื่อที่จะนำศพส่งให้ พ่อแม่ ได้ถูก หลายคนก็ส่งกำลังใจไปให้แสดงความเสียใจ ไปให้ แล้วก็มีหลายคนที่เกาะกระแสนี้ มาทำให้ตัวเองเด่นทำให้ตัวเองดัง ก็มาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเยอะแยะกันไปหมดเลย มีแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็บอกว่าให้ยกเลิกการทัศนศึกษา อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องยกเลิก แต่ต้องมีความปลอดภัย ก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็เป็นเรื่องของแต่ละคน ก็จะเก่งกันขึ้นมา โดยกระทันหัน จริงๆ แล้วไม่มีใครรู้ดีกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา แล้วก็ห้าเสือที่อยู่กระทรวงศึกษา แล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ไม่มีคุณครูคนไหนครับ จะส่งเด็กมาตายหรอก และการทัศนศึกษานั้นมันมีมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว โคตรพ่อโคตรแม่ของเรา ถ้าเรียนหนังสือก็ต้องไปทัศนศึกษาครับ อย่างคนเด็กที่พิษณุโลกอยู่บนเขาอะครับ เป็นโรงเรียนตชด. แต่ก่อนผมก็ดูแลโรงเรียนตชด.อยู่ แล้วก็มีการทัศนศึกษาไปทะเล น้องๆ ก็ 10 ขวบ 10 ขวบอัพ 10 ขวบขึ้นไป ก็ไปทะเล คิดดูครับ 10 ขวบ เห็นทะเลครั้งแรกในชีวิตอ่ะ นี่แหละครับ การทัศนศึกษา เอาจริงๆ นะครับ แล้วไอ้พูดก็ไม่เป็นไรครับ มีบางคนนะ ก็มาเกาะกระแสจะไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ให้ยกเลิกการทัศนศึกษา ผมจะถามหน่อยว่าพวกมึงมีความรู้อะไรวะ พอมีเหตุการณ์แบบนี้ความรู้มึงพรั่งพรูเลย มึงเคยเป็นคุณครูหรือเปล่าวะ มึงเคยไปมีความรู้เรื่องราวเหล่านี้เปล่า มึงนี่จะรู้กันทุกเรื่องเลยเนาะ และแทนที่จะให้รัฐมนตรีเขาไปทำงานเนี่ย ไปเยียวยาไปอะไรเนี่ย ต้องมารับหนังสือมึงอีกเหรอวะ คือพอเหอะ มึงอย่าเกาะกระแสมากเลย ดูตัวมึงเองก็ก่อนเถอะ แต่ละคนก็ไม่ดีดีเดหาเหวเหี้ยอะไรทั้งหลายแหละ ไม่ได้ดีหรอก มึงก็ทำกันเพื่อผลประโยชน์ตัวเองทั้งนั้นแหละ สร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง พอตัวเองดังก็มีคนมาสนับสนุน มึงก็รวยเอา รวยเอา รวยเอาไง คือมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาออกมาแสดงความคิดเห็นส้นตีนส้นมือเหี้ยอะไร อะ ไม่ต้องไปพูดหรอก คนในหน่วยงาน คนในองค์กรการศึกษาเขารู้ดีอยู่แล้ว แล้วก็บอกก่อนว่ามีภาพภาพหนึ่งก็คือคุณชาดา ไทยเศรษฐ์ ซึ่งเขาเป็น สส. อุทัยธานี และเด็กทั้งหมดที่มาทัศนศึกษาก็เป็นเด็กที่อุทัยธานี เขาก็ลงพื้นที่ไปตั้งแต่แรกไปกับคุณอนุทิน ลูกพี่ แล้วเขาก็ตามมาที่โรงพยาบาล แล้วเขาก็มานั่งที่บันได แล้วเขาก็กุมขมับอยู่พักหนึ่ง ภาพนี้ก็เป็นภาพซึ่งเป็นไวรัลคนก็เอาไปลงกันเยอะแยะมากมาย แล้วแต่ละคนแต่ละคลิปแต่ละ TikTok ก็มีคนมาแสดงความเสียใจเยอะแยะมากมายเช่นกัน แต่มีคนหนึ่งไม่ได้แสดงความเสียใจ แต่เสือกมากดอีเมจิขำกดขำเว้ยเป็นพันคนเขากดแสดงความเสียใจแต่ไอ้เฮี้ยนี่กดขำเว้ยไม่ใช่ไอ้เฮี้ยนี่เด็ไอ้คนคนนี้กดขำเว้ยเขาคือใครครับเขาคือสสนกรชารีพันธ์ครับปรากฏว่าพอเป็นข่าวออกไปสสนกรเขาก็ออกมาโพสต์ใน Facebook ของเขาว่ากราบขอโทษญาติผู้สูญเสียเนื่องจากผมได้เช็คไปที่ Facebook Page ของผมแล้วผมว่าเพจผมกดหัวเราะในข่าวนี้จริงแต่เขายอมรับว่าจริงแต่ผมเพิ่งทราบว่าผมกดผิดเมื่อมีการเอาข้อความดังกล่าวไปทำข่าวให้เกิดการเข้าใจผิดอ่ะหยุดตรงนี้ก่อนนะอันนี้มึงยิ่งแก้ตัวมึงยิ่งเข้าตัวนะเมื่อมีการเอาข้อความดังกล่าวไปทำข่าวให้เกิดการเข้าใจผิดหมายความว่ายังไงวะมึงกดขำในรูปของคุณชาดาไทยเศรษฐ์แล้วมึงบอกว่าคนเอาข่าวไปทำให้คนเข้าใจผิดถ้าเอาข่าวไปทำให้คนเข้าใจผิดคือมึงต้องไม่กดขำมึงกดเห็นใจและเขาก็เอาไปข่าวไปลงว่ามึงกดขำอันนั้นแหละเป็นการเข้าใจผิดอันนี้ไม่ใช่นะเว้ยเฮ้ยมึงตั้งสติดีๆสติหน่อยสติสติสตินะแล้วไงต่อด้วยความสัตย์จริงผมตั้งใจจะกดแคร์คือห่วงใยเพื่อส่งกำลังใจให้ผู้ทำงานและผู้สูญเสียผมอยากจะถามหน่อยคุณชาดาไทยเศรษฐ์อยู่พรรคภูมิใจไทยคุณมึงและกรอยู่พรรคประชาชนมึงจะกด ให้กำลังใจ คุณชาดาเป็นไปได้หรอวะ <laughs> เป็นไปได้หรอวะ และคุณชาดากับพรรคไม่ใช่พรรคก้าวไกลพรรคประชาชน มันก็ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้ว เอาต่อ ผมขอยืนยันด้วยความสัตย์จริงผมไม่ได้มีเจตนาจะขำ ต่อสถานการณ์แบบนี้กราบขออภัยจากใจจริง อีกครั้งครับ โอ้ คนเขาไม่เชื่อแล้วแต่ผมลองคิดนะว่า คือ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมอยู่พรรคประชาชนนะผมก็คงไม่กดผิดหรอกผมจะตั้งใจกดเพราะผมเห็นคุณชาดาเนี่ยมานั่ง ทำเป็นรูปหัวอะไรเนี่ยผมก็ขำไง เหมือนกับว่าเอ้ยมันต้องแสดงขนาดนั้นเลยเหรอวะชาดาอะไรเงี้ย ใช่ป่ะผมเห็นปุ๊บผมก็จะส่งขำไปคือไม่ได้ขำเกิดในการสูญเสีย ไม่มีใครเขาขำในการสูญเสียอยู่แล้วเพราะถ้าขำมึงก็เดนมนุษย์ มึงก็แม่งไม่ใช่มนุษย์แหละมึงเป็นอมนุษย์แล้วล่ะ แต่ มันคิดไม่ถึงเนี่ยมันจะขำที่สำหรับคุณชาดานั่งกุมหัวไงแต่ปรากฏว่า ข่าวเราไปตีแบบนี้ไงมันก็เลยออกมาแก้เกมอย่างนี้ จริงๆถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมเป็นนักกรนะแล้วผมทำอย่างนั้นจริงๆนะผมขำที่คุณชาดาแบบเอามือกุมหัวนะผมก็จะออกมาว่าผมไม่ได้ขำไม่ได้ขำที่สูญเสียผมเสียใจอยู่แล้วแต่ผมขำที่คุณชาดาแบบทำไมต้องทำถึงขนาดนี้มันก็ดูแม่งแมนๆกว่าหรือเปล่าวะ แมนๆแล้วผมก็จะไม่ไปกล่าวหาสื่อมวลชนที่เอาข่าว ไปทำไมวะ เอาข่าว เอาไปทำข่าวให้เกิดความเข้าใจผิดใครเข้าใจผิดวะไม่มีใครเข้าใจผิดมีมึงเข้าใจผิด นี่แหละครับผมสงสารพรรคประชาชนจริงๆทางแกนนำของพรรคไม่ว่าจะเป็นคุณ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้เทง ณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็นคุณสิริกัญญาคุณวิโรจน์ คุณโรม หรือแม้แต่อดีตคุณ พิธา คุณธนาธรเขาก็พยายามจะสร้างพรรคเป็นพรรคแบบมีอุดมการณ์ไง แต่ก็คือมีสสแบบเนี้ยมาทำให้พรรคเสีย ครั้งนั้นก็ทีแล้วสสอะไรวะจุฬารัตน์ขันธุธรรม ซึ่ง เอาป้ายไปติดรถของเสี่ยปูโคราชเนี่ย คือเสี่ยปูเนี่ยเขาก็จะ เจ้าของมาบริจาคอะ ก็จะมีของใช้ในครัวเรือนถุงยางชีพอะไรพวกนี้เขาก็ประสานมาทางสสจุฬารัตน์คือสสหญิงเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีก็ประสานทางสสว่าใครต้องการอยากให้ถึงมือคนที่ต้องการจริงๆสสหญิงนี่เขาก็จัดการเรียบร้อยนัดแนะเรียบร้อยเขาก็มาพอมาถึง เขาก็ขออนุญาตแล้วเอาป้ายไปปิด ที่รถสสมีลูก แล้วมันก็เลยโดนโจมตีไง ว่าทำไมต้องเอาป้ายไปติดวะ ทั้งๆที่ของก็ไม่ได้ของตัวเอง แล้วเขาก็มาแก้ตัวแบบนักกรเนี่ย ว่าเขาขออนุญาตไอ้เสี่ยปูแล้ว เสี่ยปูมาออกเองอะว่ามันอนุญาตแต่มันก็ก้ำกลืนเนี่ยอยู่ๆเอาป้ายมาติด แต่มันก็มาบอกที่หลังอะมันก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ นั่น แล้วก็ไม่รู้เสี่ยปูนี่ก็เป็นพวกด้อมส้มหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็คงจะด้อมส้มอ่ะถ้าไม่ด้อมส้มก็คงไม่ประสานสสด้อมส้มหรอก คงไม่ประสานสสพรรคส้มหรอกใช่ป่ะเพราะสสเชียงรายมันมีหลายคน หลายพรรค นี่ออกมาแก้ตัวว่าขอแล้วก็แสดงว่าไปติดจริงอ่ะคือยิ่งแก้ตัวแม่งยิ่งซวยเข้าไปใหญ่ คือ ทางพรรคประชาชนเนี่ยได้ดิบได้ดีก็เพราะโซเชียล แต่ก็ พรรค ชิบหายวายป่วงก็เพราะโซเชียลเนี่ย เอาจริงเพราะว่าสส เขาก็จะขลุกอยู่กับโซเชียลเนี่ย ถามหน่อยอย่างผมไม่เคยเห็นหรอกว่าชาดาถ้าคุณชาดา เขาไปลง TikTok อันไหนถึงผมเห็นผมก็ผ่านเลยอ่ะผมก็ไม่มานั่งกดห่วงใยไม่ห่วงใยอะไรไม่หรอกเพราะว่า คือเราก็ไม่มีเวลามากขนาดนั้นไง ใช่ป่ะ นั่นมันก็ยิ่งเสียเอาแล้วกว่าอีก3 ปีอ่ะ กว่าจะถึงตรงนั้นสสพวกเนี้ยแม่งจะเสียเปล่าวะ มันจะทำให้พรรคเสียเปล่าผมอยากให้หัวหน้าพรรคนะเรียกประชุมไอ้สสทุกคนเนี่ยนะ แล้วอบรมเข้มเลยนะเอาวิทยากรแม่งเจ๋งๆมานะและที่มีความรู้เรื่องโซเชียลนี้มานะ แล้วก็ต้องอบรมในเรื่องอุดมการณ์ด้วยอบรมในเรื่องการทำ PR ด้วย เอานะท่านจะไปไม่รอดนะ จริงๆจะไปไม่รอด คือมือไวอ่ะจะไปไม่รอดแล้วมันก็จะเสื่อมเสียส่วนพรรคเพื่อไทยเขาดีวันดีคืนเขาได้แต้มต่อไปแล้วเขาแจกเงิน10,000ไปแล้วเขาได้แต้มต่อแล้วเขาทำตามคำพูดแล้วไอ้ตบัดสัตว์นู่นนี่คนก็ลืมไปหมดละ นายกอิงออกงานแต่ละงานแม่งโชว์พาวคนก็ลืมคุณทักษิณไปหมดละ อ่ะ เขาก็ดีวันดีคืนขึ้นน่ะ พรรคประชาชนก็แย่ลงแย่ลง นะครับต้องปรับปรุงนะ ต้องเรียกคุยนะถ้างั้นมันก็จะมีแบบนี้ออกมาแล้วมันมีคนจับผิดไง แต่ไม่ใช่ว่า พรรคประชาชนจะโดนจับผิดอย่างเดียวหรอกครับพรรคเพื่อไทยเขาก็โดนจับผิดเยอะมากๆ แต่บางทีก็จับผิดอะไรเขาไม่ได้ไง ก็มีนายกอิงใส่กางเกงขายาวไปเปล่าวะทำให้ต้องดึงขาอันเนี้ยเขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ นายกอิงให้เด็กนั่งรอ ไอเด็กที่ปลอดภัยนั่งรอแล้วนายกอิงก็ไปแล้วก็ไปยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะนี่ก็จับผิดเขาไปอีกละ อ่ะก็อย่างนั้นแหละมันก็ได้เท่านั้นแหละแล้วมันก็ปลุกไม่ติดไงเพราะมันเป็นจับผิดแบบ จับผิดยิ่งข่าวแบบนี้ออกไปคนก็ยิ่งรักนายกอิงก็มากขึ้นเท่านั้นเท่านั้นเพราะ มันต้องระวังในเรื่องนี้นะ ก็โอเคก็ผมก็พยายามจะเชื่อแล้วกันแต่จริงๆผมเชื่ออยู่แล้วเขาไม่ได้ มีความคิดว่าเขาจะไปขำกับเหตุการณ์อย่างนี้หรอกแต่เขาอาจจะขำกับคุณชาดาไทเศษ คือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไง มันต้องเอาไว้ในใจ ใช่ป่ะ เวลาจะพิมพ์ออกอะไรไปบางทีเราต้องมีสตินะอันนี้ผมไม่ได้ว่าสสนะว่าถึงทุกคน ที่จะเล่นโซเชียล หนึ่ง เวลาจะร้ายจะพิมพ์อะไรอย่าแดกเหล้าอย่าเมาเมาเหล้าเมาเบียร์เมายาบ้า เมาอะไรก็รู้อย่าเมาเพราะมันขาดสติคือพอพิมพ์ไปแล้ว แค่พิมพ์ไปแค่นาทีเดียว ลบทิ้งยังไม่ทันเลยมันแคปกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้องระวัง แล้วก็ต้องตรวจแล้วตรวจอีกคิดแล้วคิดอีก ก่อนที่จะพิมพ์ลงไปอ่ะก็พิมพ์ปลอมๆก่อน ในไลน์ของเราเนี่ยพิมพ์ปลอมๆดูก่อนแล้วก็ใช้สติสติสติเยอะๆว่าจะส่งไปมันจะคุ้มไม่คุ้มคุ้มไม่คุ้ม นะท่านมันก็พลาดมันก็ไม่ได้เสียหายเฉพาะ ตัวเองมันเสียหาย กับพรรคด้วย กับ พูดถึงถ้าเป็นนักการเมืองนะ นั่นแหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทุกคนก็ช่วยกันเนี่ยคืออย่าไปจ้องจับผิดใครเลย ตอนนี้นะ มันเป็นเหตุสุดวิสัย แล้วมันเป็นเหตุที่ มันไม่ได้เกิดบ่อยๆนะ นั่นแหละครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้ผมก็มาทำกองทุนอิสรพลนะดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมา จรจัด อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ไม่ใช่รุ่นใหม่ของผมท้าวเวสสุวรรณ นี่เป็นสีทอง นะสวยกิ๊บเลย มีให้บูชา290 บาทครับเงินก็เข้ากองทุนอิสรพลนี่แหละนะครับ ท่านที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดติดตามหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็มี 280,000 คนละ ในปีนี้ผมขออีก 20,000 คนจะได้เป็น 300,000 เดี๋ยวจะฉลองใหญ่เลย 300,000 ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ดูโฆษณาถ่ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นนะครับก็จะมีกระถางครับซึ่งเป็นกระถางแคนตัสนะ แคนตัสสวยงามมากอันนี้ เป็นรุ่นพิเศษมีคำว่ากริชโพสต์ด้วยปกติไม่มีนะครับเขาทำเอาไว้4ใบที่มีกริชโพสต์ใครต้องการก็สั่งซื้อได้ ราคา290 บาทมันเป็นงานศิลปะเป็นงาน handmade แล้วก็เป็นงาน freehand ครับผมอันนี้เข้าช่องกริชโพสต์ชาแนลครับเงินก็มาใช้ ในการ ไปสู้คดีกับสวสมชายแสวงการครับผม วันนี้ กินการกันเข้ามาทาง Facebook อาจารย์กิตชีวิตกลับด้านเบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับผม ขอท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน